บางเรื่องผมถึงบอกว่า ต้องเอาปุ๋ยเคมีมาใส่
ครับ
กับพืชนี่กับเฮาอินทรีย์วัตถุเฮานี่ให้พี่น้องพิจารณาผมย้ำเสมอตัวว่าให้พี่น้องพิจารณา
ครับ ครับอาจารย์
คือเฮาอยากเลือกแบบใดเฮาอยากเฮ็ดแบบใดก็อยู่ที่มือของเฮานั่นแหละครับ
ครับ
คือคันเฮาว่าเปลี่ยนเฮ็ดคือทุกคนผมผมผมฟังฟังเบิ่งเนี่ยอยากเฮ็ดอินทรีย์
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดอินทรีย์เนี่ยมันบ่ได้ทอเคมี
ครับ
แต่พอไปลุยเคมีแล้วปุ๊บมันแฮ่งไปหนักกว่าอินทรีย์ไปเบิ่งคิดหลังๆเด้อ
ครับ
ผมบอกว่าเจ้าเฮ็ดปีนี้เขาอย่าเจ้าบ่ได้ใส่ปีนี้
คือเฮ็ดอินทรีย์ปีนี้เจ้าบ่ได้ใส่ปีนี้
เออ ก็ทิ้งกองไว้หั่นล่ะก็ไปหาซื้อเคมีใส่ปกติล่ะ
อ๋อ ครับ
จนมันเย็นมันหยังเรียบร้อยแล้วเจ้าจังเริ่มใส่แต่ว่าเจ้าจะเฮ็ดแค่กองเดียวเฮ็ดกองนี่เจ้าใส่ปีหน้า
ครับ ครับ
ปีหน้ามาฮอดปุ๊บเจ้าเจ้าก็เฮ็ดอีกกองนึงเจ้าก็ใส่ปีฮื้อ
อืม ครับ
ปีถัดไปเจ้าก็เฮ็ดอีก
ครับ
เห็นบ่ล่ะเจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดได้หลายเจ้าก็ได้ใส่หลาย
ครับ ครับ ครับอาจารย์
โอ้มาเบิ่งมันใบด่าง
มันใบด่าง
โอ้ด่างดีบ่นี่
ครับขันจังซี่นี่เอาถิ่มบ่เนี่ยอาจารย์
โอ้ยเอาหัวเอาถิงยังอาจารย์
เอาหัวบ่ได้เอาใบ
บ่ได้เอาใบบ่ได้เอาต้น
คันพี่น้องเห็นจังซี่บ่ต้องตกใจบ่อาจารย์
เออเพิ่นเบิ่งกันใบด่างเบิ่งอาจารย์บ่แม่นหัวซ้ำขาต้นล่ะพุ่น
โอ
เบิ่งแต่ดินแตกไป้ยังพุ่นพุ่นงัด
เบิ่งดินแตกเขิบอยู่พี่น้อง
งัดดินออกมาไปยังพุ่น
ครับ
เอออาจารย์บอกว่าอาจารย์บ่ได้ซีเรียสโรคใบด่าง
ครับ
เพราะว่าอาจารย์บอกว่าถ้าคุณปฏิบัติการตามที่อาจารย์บอกว่าโรคใบด่างเนี่ย
ครับ
มันก็คือโรคบางอย่าง
ครับ
แต่ว่าเฮาบ่ได้ขายใบขายต้นเฮาขายหัว
ครับ ครับ
ถ้าคุณเอาโคนโคนเขาไปปลูกก็คืออาจารย์ให้ปลูกมันท่อนแรก
ครับ
มันสีด่างกระด่างไป
ครับ
หัวมันซ้ำทบเขาคือเก่า
อืม
เพราะว่าผมเป็นคนที่ต่อต้านสารพัดเรื่องโรคใบด่างผมบอกว่าไม่ต้องไปทำลายใครอยากใครอยากปลูกไม่ด่างก็ปลูกไปเจ้าปลูกว่าด่างได้สามตันหาตันผมปลูกใบด่างได้สิบตันผมก็พอใจคือเก่า
ครับ ครับ
อันนี้มันเป็นมันฟ้าประทาน
มันฟ้าประทานเอ้ยจริงๆฟันฟ้าประทานเนี่ยมันมีกี่สายพันธุ์ครับอาจารย์
เออ สายพันธุ์ตอนแรกที่อาจารย์ทำมันฟ้าประทานที่อาจารย์ทำขึ้นมาเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย
อาจารย์เอาส่วนไหนนะอาจารย์
เอาตามันนี่ครับ
พอจะบอกได้ไหม
นี่นี่เอาตามัน
โอ้พาอาจารย์ลุยแหละพี่น้อง
นี่นี่เอาช่วงตามันนี่
อ๋อเนี่ยนะ
นี่ตัวตามที่แตกนี่แหละ
ครับ
เขาก็มาเสียบยอดขึ้นยอดบักม่วงนี่แหละครับเขาก็มาแกะตาตัวนั้นออกเขาก็ปล่อยมันออกงาออกหยัง
ครับ อ๋อ
พอมันเกิดมันติดแต่บ่เขาก็ปล่อยมันออกงาออกหยังจนมันออกดอกออกหน่วยเขาก็เอาหน่วยมาปลูก
ครับผม
มาปลูกช่วงแรกประมาณ สองสาม ปีแรกนี่เนื่องจากมันสิมีก้านสีแดงๆเด้อ
ครับ ปลูกสองสามปีแรก
ครับมันสิออกก้านแดงๆหลังจากนั้นเขาก็เอาหน่วยปีที่สองนั่นแหละมาทาบใหม่
ครับผม อ๋อ
ไปทาบไปทาบเปลี่ยนสายพันธุ์
แรกๆคือมันออกมาเป็นก้านสีแดงๆ
กะกะการสีแดง
แต่ว่ากับอาจารย์ก็มีการพัฒนาอีก
ครับ
โดยการที่ว่าเอาตา
เอาตาตัวเก่าตัวที่มันออกดอกออกด้วยนะเอาหน่วยมาปลูก
ตายสีก้านแดงนั่นละ
ครับมามาผสมกับอ่าพันธุ์คือผมผมพยายามเน้นมาทางเกษตรศาสตร์มากกว่ามาทางเคยูผมเอาเอาผมเอาเสียบทั้งเกษตรศาสตร์หาศูนย์แล้วก็ทั้งห้วยบง
อ๋อ ครับ ครับ
เออพอหลังๆมาคือมันมันคล้ายๆกันร่วมเขาร่วมญาติ
ครับ
อ่ามันก็เริ่มสิออกมาเป็นก้านเขียวก้านเขียวขึ้นมาแน่แต่มันก็ยังติดแดง
อ๋อ
ครับ
อันนี้แมนบ่เนี่ยอาจารย์
ฟ้าประท่านคักๆนี่แหละครับ
อันนี้ อันนี้ถือว่ามันเป็นการการอย่างอาจารย์การเขียวบ่
ก้านเขียวแน่แต่มันก็ติดแดงคือเขา
ติดแดงอ๋อแมนนี่มีอยู่พี่น้อง
ครับครับแต่ไม่ต้องไปซีเรียสหรอกครับเพราะว่ายังมันมันระดับหัวระดับยังคือกันหมด
ครับ บ่มีผิดบ่มีถูก
บ่มีผิดบ่มีถูก
ก็คือเขากับสายพันธุ์ฟ้าประทานคือกัน
เดี๋ยว ฟังก่อน
ครับ
พี่น้องอย่าเฝ้าเถียงอย่าเฝ้าว่าวว่าวเกินไป
นี่แหละกำลังติเถียงอันอาจารย์นี่แหละครับ
บ่าวยุทธกับผม
ครับ
ตอนแรกได้เมียคนไทย
ครับ
ลูกบ่าวยุทธไปได้เมียคนอเมริไปได้ผัวคนอเมริกา
ครับ
พอได้ลูกคนอเมริกาแล้วหลานของบ่าวยุทธไปได้ เมียบราซิล หรือว่าเมียเขมร
ครับ
มันเปลี่ยนเชื้อนิดนึง
โอ้
จากไทยบวกฝรั่ง
แต่มันก็มีอยู่มันเป็นมันเป็นเปลี่ยนเชื้อมันก็มีเสี่ยวมีหยังสิบ่อาจารย์อ๋อ
<laughs> มันก็ยังได้เชื้อไทยคือเก่านั่นแหละครับ
แม่นครับ
เออมันไปได้ผัวฝรั่งลูกมันออกมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตาม
ครับ
มันได้ไปเอาเมียนิโกอะไรประมาณนี้นะ
ครับผม
แต่มันก็อยู่ในสายพันธุ์ที่เราทำมาเอง
อืม ครับผม
เออบ่ต้องไปเถียงกันดอก
บ่ได้ว่าถามว่า
เออ
เป็นก้านสีแดงเป็นก้านสีเขียวสีขาว
บ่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 ครับ ครับบ่บ่ครับเพียงแต่ว่าพวกสีแดงเนี่ยคือรุ่นแรก
อ๋อ ครับผม
คือไอ้ลูกสาวเจ้าไปได้ผัวฝรั่งก่อน
ครับ
เออแต่ไอ้พวกได้พวกสีเขียวพวกนี้คือว่าไอ้ลูกไอ้หลานฝรั่งเจ้านั่นมันไปเอาเมียนิโกคือเอาเมียไอ้หยังบาทั้งบราซิลแทนจังซี่นะเออมันก็เลยมีการอาจจะสูงตัวนี้มันอาจจะต่ำตัวนี้แต่ว่าโครงสร้างของหัวบ่มีแตกต่าง
ครับ ครับผม บ่มีแตกต่างหยังเลย
ครับเพราะว่าผมลองเทียบใส่กันทุกปีทุกปี
อืม ครับ
อันนี้ได้ยี่สิบโลอันนี้ก็ได้ยี่สิบโลอันนี้สิบห้าอันนี้ก็สิบห้า
ครับผม
ขอให้ได้ทุกอย่างคือกัน
พี่น้องบ่ต้องกังวล
อย่าอย่าไปซีเรียสครับเพราะว่าผมคนก็เห็นกับมือเอง
เขาปลูกเอาหัว
เขาปลูกเอาหัวเออ
เออนี่พี่น้อง
คันบอกว่าได้รุ่นแรก หัวใหญ่ก็รุ่นสอง
เออ
ก็ควรดีใจ เพราะว่าตอนนี้รุ่นสองก็รุ่นแรกรุ่นแรกผมเหลือหน่อย
มาแบ่งกัน
<laughs> เอามาแบ่งเอามาแบ่งผมเนี่ย
มาแบ่งผมเนี่ย <laughs> เอ
เพราะว่ายัง
อแมนแมน
ปฏิรุ่นสองมันดีเอ้ยรุ่นแรกมันดีเว้ย
รุนแรงมันดี
เออ ผมไปสังเกตเบื้องหลายแปลงเนี่ยมันบ่เป็นใบด่าง
ครับ อื
แต่รุ่นสองผมเนี่ยรู้สึกว่ามันมันส่งสิออกมาใบด่างดี
ม มันดีทั้งใบด่างแต่ว่ามันก็หัวใหญ่ดี
<laughs>
เออนี่พี่น้อง
เห็นป่ะแปลงนี่ดูดิมันบ่มีใบด่างแค่บ่กี่ต้นเด้นี่
แมนครับนี่นี่พี่น้องก็เบิ้ง
แต่ว่าต้นต้นต้นนี่บ่ต้องห่วงจักหน่อยลงขวดเบียร์หมดแหละอืม
นี่ นี่อันนี้ผมมีใบด่างได้พี่น้องหยุด
เออบ่มีใบด่างอยู่นิดเดียว
แต่ว่าอยู่ทำกลางใบด่าง
เอออยู่ทำกลางใบด่างอ่าฟังฟังนี่ฟังนี่บ่มีใบด่างอันนี้
โอ้ แมนครับ
เอออย่าไปซีเรียสกับมันเถอะครับผมบอกว่าคันเอาเอาเอาเงาเงามันไปปลูกนี่ช่วงแรกๆมันสิบ่เป็นเด้
ครับ
แต่ว่าพอมันยืดขึ้นมาคันมันได้ฝนได้หยังปุ๊บพวกพวกนี้มันมาตามสภาพอากาศ
ครับผม
อย่าไปซีเรียสมันถ้ามันหัวซ้ำทบเข้าก็จบกันไป
เออ
เออบ่ต้องทะเลาะกันดอก
เฮาปลูกเอาหัว
เฮาปลูกเอาหัว
บ่ได้ปลูกเพราะว่าเอาใบอ้างกัน
อืม ครับ
นี่พี่น้อง
ก็ยังที่อาจารย์เคยบอกว่า
ครับ
มันฟ้าประทานเห็นไหม
ให้อาจารย์
ขันหัวมันในลาเเนี่ยขันมันแตกงางสิเนี่ยขันมันแตกสามงาสี่งางขึ้นทั้งปุ่นเนี่ยนี่
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยว นี่เบิ้งนี่พี่น้อง
ไอ้ตัวนี้มันหัก
อันนี้มันหักตีอาจารย์
มันต้องปวดปวดตัวตัวตัวข้างในปุ่นเห็นบ่เนี่ย
พี่น้องเห็นบ่
ขันเริ่มหัวมันไงเริ่มซ้ำ นี่ละเริ่มซ้ำกล้ามแขนกล้ามขาข้างในปุ่นเด้อเนี่ยนะมันแตกสามงามสี่งามเออ
อืมในในผลโอ้ที่มันแตกสามงามพี่น้องเลยเห็นบ่
อ่าสี่งามเห็นบ่ปุ่นมันแตกสามสี่งามอยู่นี่เห็นบ่ถ้าเป็นมันเงาแรกที่ว่าท่อนแรกปลูกนี่
ครับผม ครับ
ผมให้เต็มที่อันนี้มันมันแค่สามเดือนนะ
ครับ
มันพันสามเดือน
อาจารย์นี่งั้นมันสามเดือนตีเนี่ย
เออก็บ่รู้แล้วไม่ใช่เขาสามเม็ดแล้วนะ
ปื๊ด โอ้โอ้พี่น้อง
เนี่ยก็เลยบอกว่าเฮาอย่าไปซีเรียสหลายผมก็ย้ำเสมอตัวว่าเป็นหยังผมบ่ให้ซีเรียสผมบอกว่าพวกเจ้าบ่ได้ขายใบบ่ได้ขายต้นพวกเจ้าขายหัว
ครับ ครับ ครับผม
เออนั่นล่ะให้ให้เข้าใจตรงกัน
นี่ ครับ
มั่นของเพิ่น เอาเอาผมให้บ่บ่ได้ตำหนิเด้อ
เอาเลยพี่น้อง
มั่นของ มั่นของเพิ่นสามเดือน
นี่ครับ พี่น้องเบิ่งเอา
สามเดือนคือกัน
ครับผม อืม
มั่นผมสามเดือน
นี่มันเป็นสามเดือนพี่น้องเบิ่งมันอาจารย์สามเดือน
อืม
นี่ครับ
อืม
เบิ่งความแตกต่างพี่น้องก็
อืมเอาติดเอาติดกันนี่แหละ
พิจารณาเอา
พิจารณาเอาเพราะว่าเขาก็อยู่ข้างกองปุ๋ยอาจารย์นี่แหละ
ครับผม แมนครับ
อืมเขาพอใส่ของอาจารย์เขาก็ไปใส่ตลาดจบกันไป
ครับผม
แล้วแต่พี่น้องจะพิจารณา
เพิ่นเพิ่นใส่ปุ๋ยเมือง
เพิ่นใส่ปุ๋ยเมือง
เพิ่นอยากโก้เนี่ย
เออเออเฮาเฮาใส่ปุ๋ยโบราณ
<laughs> ครับผม
เออแต่ว่าเฮากับโบราณแน่เพราะว่าทุกมื้อมันมีรถไฟฟ้าเฮาก็ได้ขี่ไฟฟ้านำเพิ่นอยู่
ครับ ครับผม
เห็นบ่ล่ะบ่คือแต่ก่อนขี่ตะเกียน
แมน
เออมันเฮาก็บ่ได้ทิ้งเคมีผมก็ย้ำเสมอนะไม่ให้ทิ้งเคมีเพราะว่าเคมีบางอย่างมันในดินเฮาบ่มีในพื้นเฮาบ่มีเฮาก็มาประยุกต์
ครับผม ครับผม
อ่าอันนี้ก็ฝากเกษตรทุกคนนะครับว่าที่บางคนว่าเอาทำไมมันมันอาจารย์มันฟ้าประทานทำไมใบด่างดีจังว่าท่านโอ้บ่ต้องไปถามหรอกครับ มันบ่มีต้นไหนบ่เป็นใบด่างหรอกในประเทศไทย
ครับผม
เจ้าเป็นใบด่างแต่ได้เจ้าเงาละสิบโลเขาบ่เป็นใบด่างเขาได้เงาละสองโล
เออ เจ้าก็ต้องภูมิใจว่าที่เป็นใบด่าง
เจ้า เออ
พอมันได้ยี่สิบโลนี่พี่น้องเอา
เอาก็มันอาจารย์บ่าวหยุดตั้งแต่พูดมันจากกิโลตั้งแต่พูดมาพี่
ครับ โอ้มันหน่อยๆพี่น้องเลย
เออกระปวกมันแปลงนี่เจ้าจะเชื่อว่า
ครับ
สิบกว่ามือ <laughs> มันยาวหลาย
ครับผม
<laughs> เอายังบ่ใจมันใส่คนปลูกเนาะมันบ่ได้ใส่รถปลูกเนาะ
ครับ
เอามือนึงมันสิปลูกได้หลายมันได้คนน่ะ
แมนครับ
แม่นบ่ได้ยังมากก็เอาผมให้เอาขนกันมาจากสิบกว่าคนก็ได้ผู้ละไรสละหมดมือ
ครับผม
แม่นบ่ล่ะนี่ล่ะมันก็ผมว่ามีต้นใดบ่เป็นใบด่างก็สิมีพ่อห้าสิบต้นพุ่นนี่
บ่ต้องกังวลใจพี่น้องสำหรับมันใบด่างขอให้มันออกหัว
โอ้อย่าไปซีเรียส ว่า
เพราะว่าหัวมันเนี่ย
คือเป้าหมายการผลิตครับ
ใหญ่เออเขาปลูกเอาหัวมันปลูกเอาใบ
ครับ ครับผมผมก็บอกมือมือเศร้ากับไปแปลงอ่าวังม่วงของเฮียหมูก็คือกันผมก็บอกว่าโรคใบด่างมีทุกที่แหละ
นะครับผม ครับ ครับผม
อ่าบ้านซุ่มเจ้ามีผู้ใดบ่เป็นมันบ่เป็นต้นหนึ่งมันก็เป็นต้นหนึ่งมันอาจจะ
แมนครับ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันบ่เป็น
ครับ
อ่าแต่ว่าปีหน้าเดี๋ยวมันก็ล่ามกามกันไปหมดล่ะ
ครับผม
เพอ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 บ่ฮอดฮอดสิ้นปีซ้ำเดี๋ยวฝนมาดูๆเดี๋ยวมันก็ไปกันหมดล่ะ
เกิดอยู่เหมือนกันอาจารย์
ประมาณนี้ก็คือตรงนี้มันเป็นต้นยูคาที่มีเม็ดลมมันปลิวมากมันก็เกิดถามว่ามันเกิดหยังเพราะดินมันเย็น
ครับ อืม
อันนี้มันเป็นดินปุ๋ยแต่มันเย็น
ครับโอ้นู่นมึงรากเขาพี่น้อง
เนี่ยผมถามว่ามันปลูกหยังมันก็งามหมดล่ะเพราะว่าอินทรีย์ธาตุวัสดุมันมีเพียงพอไนโตรเจนมันเพียงพอเห็นบ่มันตื่นปุ๊บมัน
อืม
พร้อมที่สิบักใหญ่เออเลออาล่ะเนี่ย
ครับผม
คือเบิ่งแต่หญ้าไปหยังมันเกิดมามันงามครับวันนี้
มึงได้อพี่น้องครับ
อืมคือคือเรื่องบางเรื่องผมถึงบอกว่าต้องเอาปุ๋ยเคมีมาใส่
ครับ
กับพืชนี่กับเฮาอินทรีย์วัตถุเฮานี่ให้พี่น้องพิจารณาผมย้ำเสมอตัวว่าให้พี่น้องพิจารณา
ครับ ครับอาจารย์
คือเฮาอยากเลือกแบบใดเฮาอยากเฮ็ดแบบใดก็อยู่ที่มือของเฮานั่นแหละครับ
ครับ
คือคันเฮาว่าเปลี่ยนเฮ็ดคือทุกคนผมผมผมฟังฟังเบิ่งเนี่ยอยากเฮ็ดอินทรีย์
ครับ
แต่ว่าเฮ็ดอินทรีย์เนี่ยมันบ่ได้ทอเคมี
ครับ
แต่พอไปลุยเคมีแล้วปุ๊บมันแฮ่งไปหนักกว่าอินทรีย์
ครับแต่ว่าจังซี่เด้อาจารย์
เออ
ถ้าเกิดว่าเฮ็ดอินทรีย์นี่ขั้นตอนมันหลายแล้วก็ต้องใช้เวลาโดนบัดทีนี้คันเฮ็ดเคมีนี่มันขั้นตอนมันง่ายไปตลาดได้มาเลยหว่านปุ๊บงามเขียวปั๊บนี่แม่อาจารย์
ง่ายเออ กับ ผมผมผมเคยเว้าในหลายคลิปตัวไปเบิ่งคลิปหลังๆเด้อ
ครับ
ผมบอกว่าเจ้าเฮ็ดปีนี้เขาอย่าเจ้าบ่ได้ใช้ปีนี้
คือเฮ็ดอินทรีย์ปีนี้เจ้าบ่ได้ใส่ปีนี้
เออ ก็ทิ้งกองไว้หั่นล่ะก็ไปหาซื้อเคมีใส่ปกติล่ะ
อ๋อ ครับ
จนมันเย็นมันหยังเรียบร้อยแล้วเจ้าจังเริ่มใส่แต่ว่าเจ้าจะเฮ็ดแค่กองเดียวเฮ็ดกองนี่เจ้าใส่ปีหน้า
ครับ ครับ
ปีหน้ามาฮอดปุ๊บเจ้าเจ้าก็เฮ็ดอีกกองนึงเจ้าก็ใส่ปีฮื้อ
อืม ครับ
ปีถัดไปเจ้าก็เฮ็ดอีก
ครับ
เห็นบ่ล่ะเจ้าก็เฮ็ดไปเรื่อยๆเฮ็ดได้หลายเจ้าก็ได้ใส่หลาย
ครับ ครับ
ซื้อขิงว่าพ่วงหนึ่งมันตันน่ะประมาณสามร้อยบ่ สองร้อยกว่าบาท
อืม ครับ
พ่วงหนึ่งเท่าไหร่สามสิบตัน
กระกระสอบอยู่แถวบ้านก็
บ่แม่นแม่นนะผมผมผมคิดเป็นพ่วง
อ๋อ อ๋อติอาจารย์ครับ
พ่วงหนึ่งมันสามสิบตัน
ครับผม
ตันละประมาณสามร้อย
ครับ
สามสามเป็นเก้า
ครับ
ก็เก้าพัน
เก้าพัน
ได้ปุ๋ยสามสิบตัน
อ๋อ
ไปซื้อปุ๋ยเคมีได้พอแปดสอบบ่
บ่พอละอาจารย์
เออเอาปุ๋ยสามสิบตันไปใส่หน้าสามสิบไร่แต่ตกไร่ละตันเอาใส่สิบห้าไร่ตกไร่ละสองตันลงทุนเก้าพัน
ครับ อืม ครับนี่
เจ้าลองคิดเบิ่งว่าในข้างหน้านี่ดินของเจ้าอีหยังของเจ้ามันสิมโหฬารบ่บัดนี้
ครับผม
นี่ล่ะผมบอกว่าเรื่องบางเรื่องผมผมบ่ได้พูดว่าของผู้ใดดีบ่ดีผมเคยย้ำผมเคยย้ำตลอดทุกอย่างที่เป็นมวลสารในโลกมันมีข้อดีของมันหมด
ครับผม
แต่มันดีกันคนละแบบ
อืม ครับ
ที่ผมถามยาวหยุดว่าหยุดกินหินบ่
บ่กินหินเหรออาจารย์หินมันก็แข็งมันก็แข็งมันก็ว้ายไปไปกินหินอาจารย์
เฮ้ยจ้างกับบ่เสีย เออนั่นแหละ บ่กินหินมันบ่
บ่กินเหรออาจารย์
กินทรายบ่
ทรายก็บ่กินอาจารย์
เออ กินไอ้ไอ้พวกไอ้ไอ้หินทรายแล้วก็พวกกรวดกินบ่
กรวดก็บ่กินอาจารย์
สารเคมีกินบ่
สารเคมีนี่ก็หลีกเลี่ยงบ่ได้ก็
บ่ก็บ่ บ่ บ่แม่นก็บ่กินคือกัน
ก็บ่กินอาจารย์กันเห็นเป็นขวดอยู่ก็บ่กินอาจารย์
อ้าวขี้ตะเหลือนกินบ่
ขี้ตะลึงก็บ่กินอาจารย์
เออเห็นบ่ ไอ้ที่เว้ามาบ่กินนี่กินสู่แนว
เอากินยังไงอาจารย์ผมบ่กินเดี๋ยวสมมุติผมกินข้าวกิน
เออ
กับน้ำกับปลาเด้อาจารย์
เออก็จะกินกับข้าวกับนั่นกับปลาอาจารย์สิบอกว่ามันกินมาจากไหน
จังไดอาจารย์
นกไก่สมมติว่าเป็นไก่บ้าน
ครับ
มันหากินหินกินกรวดบ่ คันมันบ่กินปุ๊บมันย่อยกระเพาะมันบ่ได้
อ๋อ
มันเอาไปเป็นตัวย่อยในกระเพาะอาหารมันเพราะมันเป็นกลืน
ครับ ครับ
มันย่อยหินปุ๊บปุ๊บมันก็เป็นฟอสฟอรัส
ครับ
แต่ฟอสฟอรัสในรูปที่มันไปทำงานได้เจ้าไปขาไก่ขาเป็ดขาหยังกิน
ครับ
เจ้ากินฟอสฟอรัสจากไสจากเป็ดจากไก่
อ๋อ
แต่มันอยู่คนละรูปบ่แม่นหินเป็นก้อน
อ๋อก็ผมเห็นเป็นเป็นก้อนอาจารย์
มันเปะมัน เออนั่นแหละอาจารย์ถึงอธิบายให้เจ้าฟัง
อ๋อจังซี่นี่เองครับ
เห็นว่า ขี้ตะลึนเจ้ากินบ่
บ่ก็บ่กินอาจารย์แต่ว่าคันอาจารย์เว้าจั่งซี้ก็ผมก็ว่าผมกินอยู่อาจารย์ <laughs> ก็
เออขี้ เออกินจากไส จากปลากินพืช
แม่นครับ
เห็นบ่ขี้ตะลึนเขียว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 เนี่ยเฮาก็ได้สาหร่ายแกมเดียว
อ๋อ อ๋อสาหร่ายแกมเดียว
จากตัว เออสาหร่ายที่มันเป็นเซลล์เดียวจากปัวปลาพวกนี้ในไปอยู่ในกระเพาะอาหารเฮามันเฮ็ดให้ขับของเสียออกได้
อ๋อติอาจารย์
แต่มันอยู่คนละรูปแต่ก็สิเฮาไปกัดกินขี้ตะลึนผู้ที่สิไปกล้ากิน <laughs> เห็นบ่นี่คือหลักการไง
แม่นครับ อืม ครับ
อ่าขี้สีกินบ่อีหยังกินบ่เจ้ากินหมดทุกอย่าง เพื่อกินอะไรเจ้ากินน้ำมันหมดสัตว์กินอีหยังเจ้ากินน้ำมันหมดคันเจ้าไปกินตัวมันแต่มันกินคนละรูป
หมูเห็ดเป็ดไก่เขากินอิหยังเขาก็กินนำมันนั่น
เออ เออ เออหมูมันกินของเน่าๆนี่เจ้าก็ได้กินของเน่าๆน้ำมันนั่นแหละ
อ๋อ แม่นครับอ๋อ
เออแต่มันกินคนละรูปเพราะว่าหมูเนี่ยมันมีเขาเอ่นว่าไอ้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 ยังก็ไอ้ไอ้ที่รับรสอยู่ในปากมันน่ะนะ
มันหลาย
มันมามื่นหาร้อยตุ่มเนาะ
ปลาต้มอันตุ่มรับรสบ่อาจารย์
เห็นป่ะ ตุ่มรับรสนั่นแหละ
โอ้โอ้
เออมันมีหอดมื่นหามกินยังมันเลยกินอร่อย
เฉพาะมันอ้วนเนาะอาจารย์เนาะ
กินแล้ว <laughs> ว่ามันกินอร่อยป่ะนี่มันกินอร่อยมันบ่พอตุ่มมันหลายป่ะนี่มันกินของหมุนของเน่ามันก็บ่เป็นหยัง เพราะจุลินทรีย์ในท้องมันมหาศาล
อ๋อ
เฮาไปกินมันเฮาก็ได้จุลินทรีย์พวกนั้นแหละมันอยู่ในท้องเฮาแต่มันอยู่คนละรูป
อ๋อ ครับผม ครับ
เออเจ้ากินข้าวบ่
กินครับอาจารย์
เจ้าข้าวเปลือกเจ้ากินบ่เจ้าก็บ่กินแล้วเนาะ
ก็บ่กินอาจารย์
เออแต่ข้าวเปลือกไม่กินยังแน่ปุ๋ยเคมี
เออ <laughs> โอ
<laughs> ก่อนมันสิมาเป็นข้าวเปลื้อกเป็นเป็นต้นข้าวมันกินหยังปุ๋ยเคมี
ครับ ครับ
เจ้ากินปุ๋ยบ่บัดนี้
กะกะกินอาจารย์คันว่าสิกินครับอาจารย์
เออนั่นแหละเว้าง่ายๆคืออาจารย์เปรียบเทียบให้ฟังว่า
ครับผมอืม
พืชกินหยังเฮาก็กินน้ำพืชสัตว์กินหยังเฮาก็กินน้ำสัตว์เฮากินหมดซุอย่างซุแนวล่ะเพียงแต่ว่านี่ไอ้กองอยู่นี่เฮากินบ่
ครับ กะเออกะกินอาจารย์แต่ว่าเปลี่ยนสถานะ
เฮาเฮาเฮากินบ่ได้ ก็มันเปลี่ยนสถานะในท้องในท้องในในพืชเห็นว่าเอาขี้ไก่มาเฮาก็กินเอาหยังมาเฮากินหมดนั่นล่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนสถานะเป็นธาตุอาหารธาตุอาหารมันก็มากินจากพวกนี้เห็นว่ามันเปลี่ยนคนละสถานะซื่อๆคันทุกคนเข้าใจจังซี่แล้วปึ๊บเฮาจึงสิเฮ็ดเกษตรแบบยั่งยืนเฮ็ดเกษตรแบบมีความสุข
ครับอาจารย์ อืม ครับผม ครับผม ครับ ครับผม
เออเฮากินนี่หยังเขาก็กินน้ำเฮากินหยังบัดนี้เฮาอยากให้เขางามเฮาก็หาแนวงามๆให้มันกินตัวนี้นะเออนั่นแหละประมาณ
ครับผม มีคำถาม ถ้าเกิดว่า อ่า น้ำหมักของอาจารย์เนี่ย
อืม
นะแล้วเอามาผสมกับปุ๋ยเคมีเนี่ย
อืม
ได้ไหมแล้วก็ถ้าเกิดได้เนี่ยเป็นสูตรไหน
อืม
นะครับอาจารย์
ก็ก็ อันนี้เคยบอกในคลิปคลิปเก่าๆน่าจะมีเนาะ
ครับอาจารย์
คือปุ๋ยเคมีเนี่ยอาจารย์ไม่ได้หวง
ครับ
มันทำงานอยู่ด้วยกันได้แต่ขันเอาปุ๋ยเคมีมาใส่น้ำแล้วไปฉีด
ครับ ครับ
อาจารย์บ่แนะนำ
อืม
ถ้าเอามาใส่น้ำสมมติว่าเติมจุลินทรีย์อาจารย์เข้าไปเนาะ
ครับ
เอาสูตรหนึ่งร้อยซีซีสูตรสองสองร้อยซีซี
ครับ
ปกติเจ้าใส่ปุ๋ยเคมีเนี่ยเจ้าจะใส่อยู่ประมาณอ่าถ้าผมจำไม่ผิดเขาจะน่าจะใช้อยู่ประมาณห้าช้อนแกงมั้งต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
สี่ถึงห้าช้อนแกงอะไรประมาณนี้ต่อน้ำยี่สิบลิตร
ครับ
คนคนคนคุเล่คุเล่ทิ้งไว้ก่อนจักหนึ่งคืน
หนึ่งคืน
หรือให้มันหลายกว่านั้นก็ได้แล้วแต่สิเฮ็ด
ครับ
ขันพวกใดก็มีถังพันลิตรถึงถังสองร้อยลิตรจังซี่เฮาก็เฮ็ดเป็นถังใหญ่ไว้หาอัตราส่วนทอนเอา
ครับ อ๋อ
เป็นหยังถึงให้เฮ็ดจังซี่
ครับ
เพราะว่าหนึ่งต้องการให้จุลินทรีย์เนี่ยมันไปย่อยสลายปุ๋ยเคมีเพื่อทำการแลกประจุกันก่อน
อ๋อ
เออปุ๋ยเคมีมันก็มีค่าแลกประจุอยู่แล้วล่ะแต่ว่าขันจุลินทรีย์มันกินปุ๊บมันถ่ายมูลนี่
ครับ ครับ
มันก็ก็คือเนี่ยเอาปุ๋ยเคมีไปใส่ ขันบางหันบ่มีไส้เดือนบ่มีจุลินทรีย์
ครับ
มันก็จังกินบ่ทันได้
ครับ
มันสิเป็นเฮ็ดให้สิ่งตกค้าง
ครับ
แต่ขันมีไส้เดือนมีจุลินทรีย์อยู่หันปุ๊บมันย่อยสลายปุ๊บปุ๊บปุ๊บพืชมันดูดพูดพูดไปเลยดอก มันจะเป็นลักษณะนี้
อืม ครับผม
อันนี้ฮู้บ่ฮู้ก็สร้างมันต่อขอแต่ว่าเฮ็ดถ้าเฮ็ดแบบนี้แหละมันสิดีกว่าที่เฮาไปฉีดใส่ปุ๊บใส่ใส่ใส่เลย
ครับ
เออมันสิมันเป็นสิไปคนละเรื่องเลย
อืม
อาจารย์ก็บอกว่าปุ๋ยเคมีกับอินทรีย์วัตถุหรือว่าน้ำหมักทุกตัวเนี่ย มันบ่ได้เป็นปฏิปักษ์กัน
ครับ
อาจารย์พูดแล้วแม้กระทั่งท่านมหิธรแล้วก็ท่านกรมพัฒนาที่ดินเขาก็พูดอยู่แล้วนะ
อ๋อ ครับ
จุลินทรีย์ของพอดอเนี่ยหนึ่งถึงสิบห้าเนี่ย
ครับ ครับ
มันกินยาฆ่าแมลงยาฆ่าหญ้าสารเคมีตกค้าง
เออใช่ใช่ใช่
ปุ๋ยเคมีตกค้างเป็นอาหาร
ใช่ครับอาจารย์
หน้าที่ของมันคือไปกินกินแล้วย่อยสลายมันจะเป็นมันจะแปลงให้เป็นฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม
ครับ ครับอ๋อใช่ครับอาจารย์
เห็นไหม พอมันแปลงปุ๊บมันเป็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 นค่าแลกประจุค่าแลกประจุก็หมายถึงว่าขั้วบวกขั้วลบผสมกันเหมือนกับหลอดไฟมันมันบ่ซ้นกันมันบ่ติดไฟ
ครับผม
พืชก็เหมือนกันมันบ่ซ้นมันบ่มันก็บ่ติดไฟในท้องเขาก็คือกัน
ครับ
ขันมันบ่มีประจุในท้องเขานี่ค่าแลกต่างๆนี่จุลินทรีย์ที่เป็นเขาเรียกว่าพรีไบโอติกอย่างต่างๆนี่ไอ้มันบ่เฮ็ดงานจังได๋ก็สร้างหัวมันต่อมันเฮาบ่แม่นนักวิทยาศาสตร์ขันมันบ่มีพวกนี้มันก็บ่ย่อยสลายมันก็ท้องอืด
ครับ
มันบ่สมดุล
อ๋อนี่ นี่ครับผม
เออเป็นลักษณะนี้เอาออกกันง่ายๆคือมันต้องเฮ็ดสมดุลกันมันต้องมีขั้วบวกขั้วลบเป็นอย่างประมาณนี้
ครับผม
กะเห็นว่าเขาจะมีนิวตันมีหยังของเขากันการอันนี้เป็นระบบไฟที่เขาคนเลี้ยน
ครับ ครับ
ในระบบคนมันก็ต้องมีตัวนี้ตัวนี้มาผสมกันให้มันเป็นกลางมันถึงสิย่อยได้
ครับ ครับ
พืชก็เหมือนกันเฮาก็ให้มันย่อยป่วนปูนให้ผู้เด็กก่อนมันก็ไปฉีด
ครับ
เห็นบ่ล่ะของสุยางมันอยู่ไสบัดนี้
ครับ
อยู่กับกรมพัฒนาที่ดิน
อื
ขันหาบ่ได้
ม ครับ
ไปบอกไปบอกกรมพัฒนาที่ดิน
อ่าเนี่ย
<laughs> เห็นบ่บอกว่าบอกว่าหาบ่ได้อีหลีว่าท่านอาจารย์ไปหาให้แน่เดี๋ยวจะไปขอให้
ครับผม
เอออยู่กับกรมพัฒนาที่ดินกองอาตาอยู่นะ
<laughs> โอเคครับอาจารย์
<laughs> เห็นว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยคือให้เกษตรกรเนี่ยพยายามสรรหา
ครับ
แต่อาจารย์เนี่ยเป็นคนมุทะลุ
ครับ
เห็นบอกสรรหาได้หลายกว่านั้น
ครับ
เออขันมีพ่อดอตั้งอีกอาจารย์อาจจะได้พ่อดอลอยพ่อดอยังไม่ได้แต่สมมติเนี่ยเกษตรกรตั้งให้ยังก็พ่อดอพด
<laughs> ว่าเราเฟิร์สแมนครับอาจารย์เออ
<laughs> เออบอกว่ามันมีสิบห้าพ่อดอเป็นพ่อดอของกรมพัฒนาที่ดิน
ครับ ครับ
พ่อดอพดนี่จักบ่รู้จักจักจักมีจักพ่อดอ <laughs> มุนอุ้ยปุ้ยอยู่นี่
แอร์ครับอาจารย์อ่า
เออมันมันหลายกว่าที่เฮาเรียนกันอีกว่าซั่นตัวเออเป็นแสนๆชนิดก็บ่รู้ครับอันนี้ก็ฝากเกษตรกรเด้อครับ
ครับผม ครับผม ครับแล้วอาจารย์ครับน้ำหมักของอาจารย์สูตรหนึ่งสูตรสองสูตรสามเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้ไหม
บ่มีผิดกติกาครับแต่เพียงแต่ผมบอกว่าคันทั้งดินนี่ผมอยากให้ใส่สูตรที่สาม
อ๋อ ครับอาจารย์
เพราะว่าอย่างสูตรที่สามมันจะมีไตรโคโดมา
ครับ
เห็นไหมมันจะมีบาซิลัสสามตัว
ครับ
แล้วมันก็จะมีไอ้ตัวที่ว่าบิวเรียเมทาเลเซียมอยู่แล้วล่ะแต่ตัวที่สำคัญคือไตรโคโดมาไตรโคโดมาเนี่ยมันทำให้ฉีดทางดินได้เนี่ยมันสิมันสิเพิ่มคุณค่าทางดินเฮ็ดให้ดินมันบริสุทธิ์ได้เร็ว
ครับ ครับ ครับผม
แต่ว่ามันอยู่ตัวเดียวกับบ่ได้มันบ่มีหมู่มีพวกไปซอยเป็นอารักขา
ครับ ครับ
อ่าสมมุติว่าอ่าไตรโคโดมามันเป็นเบอร์หนึ่งเนาะสมมุติว่าอ้าวเป็นสีออกศึกเนี่ยเอา
ครับ
อ่าเป็นย่าโมออกศึกนี่แหละเอายังไง
ครับ
อ่าเพิ่นเป็นยาโมมันก็ต้องมีบริวารเห็นบ่ล่ะเพิ่นก็ต้องหาบริวารไปมันจะไปม่อมเราไอ้ไอ้ไอ้ยังก็ตอนที่ว่าเปิดศึกกันน่ะอ่าเอาก็ต้องเอาหยังไปเราเลี้ยง
อืม ครับ ครับ
เลี้ยงเราอยู่ทุ่งสำริด
ครับ
เออทุ่งสำริดซุ่มนั่นเมาเราบ่มีแห้งสิถืออีดาบ <laughs> ไล่ตีออกจากทุ่งสำริดกลับประเทศไป
อ๋อ ครับ
<laughs> เห็นว่านี่เอ้าขนาดแต่คนก็ยังเอาเหล่าไปม่อมได้เนาะ
อ๋อ
เออเห็นว่าจุลินทรีย์มันก็ต้องเอาม่อมเหล่าได้ตัวเออมันบ่แม่นว่าเฮาคิดเองเด้
ครับ ครับ
ลองคิดเบิ่งว่ากลยุทธ์พวกนี้มันเป็นกลยุทธ์ที่สามารถเอามาใส่ได้
ครับ
เห็นบ่ไผสิไปฮู้ว่าตายตายย้อนผู้หญิงได้
ครับ เออ
ตายย้อนผู้หญิงย้อนหยังย้อนเหล่า
แมนครับอืมครับ
<laughs> เห็นบ่จากยาโม่ก็ถือจูงไปกันดีๆสมัยก่อนนี่ว่าเป็นหนังสือที่เราเรียนประวัติศาสตร์มาใช่ไหม
ครับอาจารย์
ยาโม่ก็ไปหอดทุ่งสำริดเห็นบ่ล่ะอ้าวก็ขนเหล่าขนยาเลี้ยงทหารเขาตัวเนาะตีสนิทเขาแล้วว่าซั่นน่ะทหารเพิ่นก็ได้ว่าตีสนิทแล้วก็คิดว่าเป็นหมู่เจ้าของ
เออ อ๋อนี่แมนครับ แมนผู้เจ้าของ
<laughs> ยาโม่ก็ได้ไอ้ได้พวกพวกนั้นกันเมาเหล่าเอง
สุดท้ายก็ได้
<laughs> ยาโม่ก็ไล่ขาทิ้งเลยหนีกลับประเทศแต่บ่ทันเนี่ยนะเนี่ยบัดนี้จุลินทรีย์เฮาคือกัน
เอ อเนี่ยพี่น้อง ครับ ครับ
ตอนแรกๆก็บ่ทันกินเหล้าก็สิต่อต้านกันคือที่เพิ่นว่าล่ะ
ครับ
จุลินทรีย์มันไม่ถูกกันนะผมก็บ่ได้เถียงดอกผมยังบอกว่าแต่คันถือเรายามใดผมเป็นหมู่กันล้วนดอก
ครับอ๋อ อ๋อนี่
<laughs> แต่ว่าเฮาก็เอาดีกีค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป
ครับผม
แต่อาจารย์ก็บ่ได้บอกว่าเอาเหล้าสี่สิบไปเทใส่ให้เนาะ
ครับผม
เออผมมันก็ไปพิบาแต่แล้วแล้วเขาหาเนี่ยมันเอาเหล้ากูกินอยู่ดีๆไปเทใส่เหล้ามันก็บ่แม่นอันนี้ผมผมก็เว้าให้เห็นภาพซื่อๆครับผม
ครับ ครับ ครับผม โอเคอาจารย์แล้วทีนี้ทำไมต้องฉีดน้ำหมักจุลินน้ำหมักของอาจารย์ทำไมต้องฉีดช่วงเย็นเพราะอะไรฉีดตอนเช้าไม่ได้เหรอ
ช่วง อ่า มี เออก็เดี๋ยวมันมีคนโทรมาหายมาจมให้หลายอยู่
<laughs>
โดยเฉพาะอ่ายังก็ปากใบเปิดน่ะนะ
เออครับอาจารย์
เออ ผมก็บอกว่าน้ำมักอาจารย์เนี่ยมันเป็นแค่น้ำมักปลาตัวเดียวบ่
บอครับ
มันเป็นแต่น้ำมักจุลินทรีย์นอกล้วยแกนกล้วยตัวเดียวบ่
บอครับ
มันเป็นเจ้าปวกตัวเดียวบ่
บอครับ
มันเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวเดียวบ่
บอครับ
มันเป็นพอดอพด
พอรอบ
ในโลกนี้มีหยังอยู่ในถังนั่นหมด
อ๋อ อ๋อ
เอาแค่จุลินทรีย์ขี้แดดหน้าเกลือตัวเดียวพอรู้ว่ามีเกียกล้านชนิด
ครับ
เออ
อืม
ฉะนั้นจุลินทรีย์ที่เราต้องการมากที่สุดคือกลุ่มที่ป้องกันโรค
ครับ
ถือดาบไว้ล่อเนี่ยมึงสิมาเนี่ยตีสองตีสามตีสี่เนี่ยกูฟันหัวมึงเนี่ย
เพราะว่าโรคมันมาช่วง
ตีสามตีสี่ตีห้านี่แหละครับช่วงน้ำหมอกลงมาน้ำหวานกำลังขึ้นเนี่ย
อ๋อ ครับ
เออ คันเจ้าไปสีสองโมงเช้าสามโมงเช้ามึงถือดาบถืออีดาบข้างแดดอยู่นี่
แดดเผา
เออ
โอ
มึงบ่ตายกูก็ข้าง้เหลืองละมึงจะเอาแห้งใส่ไปสู่เขาตีสามตีสี่
นี่พี่น้อง
เออ ผมให้ฉีดตอนเย็นเพราะว่าหนึ่งตอนเย็นแดดร่มลมคอยจุลินทรีย์ข่อยบ่ตากแดดคักหลาย
โอ้
มันสิได้ถืออีดาบล้อเออเชื้อรามาบ่มันก็มาฮอดปุ๊บลงจับปุ๊บกูฟันข้อขาด
ครับ โอ
ไวรัสมาบอกกูก็ฟันข้อขาดเห็นบ่พวกกูหลายเนาะกูเต็มดอกบักม่วงอยู่เนี่ยกูเต็มดอกทุกอย่าง
้ ครับอื
เห็นบ่เนี่ยคือหลักการแค่นี้
ม ครับอาจารย์
บิวเวทาไวเทียมบางทีมันมันแมลงบางตัวเนี่ยมันบ่ได้จับใบไม้ไข่เด้
ครับอาจารย์
มันมาปุ๊บมันไข่ในอากาศปล่อยทิ้งปุ๊บเลยเด้
โอ้นี่
เห็นว่าปลาบางตัวในทะเลเห็นบอกเขาถ่ายไอดีโกให้ฟังอ่ะถ่ายดูวิดีโอเวลาตัวผู้ตัวเมียที่ผสมกันพันธุ์เนี่ยตัวผู้ไม่ปล่อยน้ำขังเทิงไว้ว่าสั่นว่าสั่นกับตัวเมียคือกันตัวเมียมันปล่อยขังเทิงไว้ไข่มันไหลมาตัวผู้ก็ปล่อยน้ำใส่
ครับ ครับอาจารย์ อ๋อ ครับ ครับ
เห็นว่าวิวัฒนาการของแมลงกับสัตว์นี่เขาเบิ่งแค่พวกนี้เขาก็หู้แล้ว
ครับ
บางเทื่อมันบ่ได้มาบินจับดอกครับมันบินลอยๆมันปล่อยไข่มันเห็นต้นไม้มันปล่อยไข่ทิ้งไปเลยเพราะไข่มันออกมาแต่ละเทื่อมันบ่ได้ออกมาหน่วยเดียว
อ๋อ แม่นครับอาจารย์
มันจักล้านฟองจักมันสิปิวไปถือบังใดแล้วพอไข่มันสิมียางเหนียวๆหน่อยหนึ่งมีไปเตะอยู่ไปบ่งใบไม้ไปมันรุดไปอยู่ใต้บ่งใบไม้มันก็ออกลอยแผ่ลูกต่อกัน
อ๋อ อ๋อ ครับ
เพราะนี่มันเป็นวิวัฒนาการของเขา
ครับ
ไอ้ซุ่มนี่ก็ถืออีดาบล่อถ่า
อ๋อ
<laughs> มึงไข่มาปุ๊บกูฟันกลางอากาศ <laughs> เอากันยังไงมันมี
เพราะว่าบ่ได้ตากแดด ไม่ได้โดนแดดเพราะว่ามีแห้ง
มันก็มีแห้งถ่าตัวเนาะ
โอ้นี่พี่น้อง
มันก็ล่อมันก็ล่อจัดการพวกนี้คือกัน
ครับ
อ่ะที่ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่าหยังเพราะว่าผมอยากให้เกษตรกรเข้าใจเรื่องคำว่าพวกคำว่าการไปป้องกันมันจะป้องกันอย่างไร
ได้เห็นภาพเปรียบเทียบไปพี่น้องได้เห็นภาพนะพี่น้อง
ได้เห็นภาพเห็นเสียงครับเออบ่แม่นว่ามันสิมาถือดาบไปฆ่ากันคือคนคือหยังดอกเพียงแต่ว่ามันอยู่ตรงนั้นมันปึ๊บก่อนมันสิซึมผิวได้พวกนี้มันไปคล้องพื้นที่ผิวหมดแล้วมันไปอยู่ในผิวหนังเฮาหมดแล้วนี่เชื้อรามาติดเฮาปึ๊บซุ่มที่มันมีเชื้อที่จังไปจัดเชื้อรา
ครับผม อ๋อครับ ครับ
มันก็ไปกำจัดทิ้ง
อ๋อนี่
เป็นลักษณะนี้
นี่พี่น้อง
บัดนี้พวกเฮาไปฉีดให้มันนอนตากแดดเลย
ครับ
แล้วมันมันไปไสบ่ได้เด้บัดนี้
ครับ
เพราะว่าหนึ่งพวกนี้มันเคลื่อนที่ด้วยอุณหภูมิแล้วก็ความชื้น
ครับ ครับ
คันมันเกาะอยู่นี่ปุ๊บมันมีแดดมันก็ตากแดดมันมือนั่นแหละครับมันไปใส่บ่เป็นดอกมันก็สิซึมลงไปแน่แต่ว่ามันก็สิเหงาคือกันล่ะเออคันมันอันนี้ประมาณนี้
ครับ อ๋อ ครับผมแล้วไอ้น้ำหมักของอาจารย์เนี่ยฉีดทางใบได้ไหมหรือว่าฉีดทางดินอย่างเดียวหรือว่าฉีดทางดินได้ฉีดทางใบได้อาจารย์
มันบ่มีกติกา
ไม่มีกติกาเออ
ครับเพียงแต่ว่าไอ้ซุ่มหกตัวน่ะที่ผมบอกให้ฟังน่ะนะ
ครับ
อ่าไม่ว่าสิเป็นไตโคโดมาเพราะว่าสิเป็นอ่าไอ้บาซิลัสสามตัวไอ้ซีเรียสอะโพลพัสแล้วก็ไอ้ซับซิลิสเพราะว่าสิเป็นไอ้บิวเรียเมทาไลเซียมน่ะ
ครับ ครับ
คันเฮาอยากเอาคันเฮาผสมไตโคโดมาเข้าไปปุ๊บนี่เฮาพยายามเอาในดินให้มันปูพรม
อ๋อ
ให้มันคล้อง ในเงาไม้เฮาให้มันคล้องดิน
ครับ
ไข่มีมันก็ไปทำลายไข่
ครับ
เชื้อราบ่ดีมันก็ไปทำลาย
ครับ
เชื้อไวรัสบ่ดีมันก็ไปทำลายมันไปมันบ่ได้ไปขาไปแกงดอกมันไปยับยั้งให้มันบีบตัวเจ้าของเหมือนว่าเขามีแผลเห็นบ่พอเขาทายากินยาปุ๊บแผลมันสิหดเข่าหดเข่าหดเข่าเพราะว่าผิวหนังเขามันสร้างเซลล์ขึ้นมามาประกอบตัว
อืม ครับอาจารย์ อ๋อนี่ ครับผม
มันหดเข่าหดเข่าจนเป็นเนื้อดี
ครับ
เนื้อร้ายมันก็กลายเป็นขี้ไคลหลุดออกไป
อ๋อนี่
เห็นไหม เนี่ยมันมันก็สิคือกันเนี่ยครับเพราะพวกนี้มันหลายปุ๊บมันก็สิหุ่มเอาหุ่มเอาหุ่มเอามันก็บ่ได้ตายไปไสดอกครับพวกนั้นมันกินมันก็อยู่ในท้องตัวดีนั่นแหละ
ครับ ครับ นี่พี่น้อง
เออมันก็บ่ได้ตายไปไสดอกมันก็อยู่ในท้องตัวดีแต่ว่าเออมันมันมันออกมาแสดงกล้ามบ่ได้
ครับ ครับ
อ่ามึงนอนอยู่ในท้องกูไปก่อน
ครับ <chuckles>
<laughs> แค่นั้นเองนี่คือหลักการพอมันคลองดินปุ๊บป่ะนี่พืชมันไปหากิน
ครับ
มันก็หากินโดยบ่ต้องมีโอ้ภาวะพะวงเออไปหากบหาเขียดมาสู่ลูกสู่เมียก็ไปได้สบายเพราะบ่มีอีหยังบริเวณนี่เห็นบ่มันก็ไปลักษณะนั้น
อืม ครับ ครับผม ครับ
นี่นี่คือหลักการแค่นี้บัดนี้ไอ้ที่ฉีดทางใบเนี่ยมันสิเป็นกลุ่มแร่ที่เป็นแร่ทางใบก็คือแร่ธาตุนี่แหละตั้งแต่เอ็น
อ๋อ ครับ
พี เค จนถึงทุกตัวนั่นแหละสิบห้า สิบหกตัวนั่นแหละเฮาก็เอามาผสมน้ำเฮาก็ไปฉีดทางใบ
ไต่เบิด อืม
มาตอนนี้ทางดินอาจารย์ถึงให้ใช้กลุ่มนี้แทน
ครับ อ๋อ